迷わずに今矛盾だらけの世界をその手で打ち放て。
โอเคครับอยู่ผม Shisena ครับอยู่ในเกม อะไร XSHOT อยู่ในเกม XSHOT นะครับ กับโหมด เป็นโหมดโหมดก็ได้ Mummy Hero นะครับ โอเคทุกคน โนมิดหมูนะ
เราไม่เก่งเก่งกว่าวิชาเลย
โนมิดหมูกูกระตุกเนี่ย เอาแล้วจิบิน่าเป็นฟรี
กูเครื่องแม็กไอ้หลานตอนแรกชวนไม่มา
ใครเป็นวะป่าบิ๊กเป็น ตาแหกเอาให้ตาแหกก็เอาป่าบิ๊กให้ตาแหก เฮ้ยเฮ้ย มึงจะเอาให้มึงตาแหกไปให้กูเป็นด้วย แม็กจ๋า แม็ก แม็กและเพื่อนกันจำกันได้ไหมอุ้ยอุ้ยปลาโป่งเหรอ ใครปลาโป่งเดี๋ยวรู้เลย รู้เลย โอ้ย บอกจริงสู้เอ้ย เอ้ย เอ้ยเฉือนไม่โดนมานี่มามอบสดีดิเอ้ามันเฉือนไม่โดนเฉือนยากจังเลย มันเฉือนยากนะเฉือนยากวิ่งวน
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะเมื่อกี้
โอเค
ทำอะไรกันเนี่ยแบบนี้
มันมีฮีโร่ก็
นี่เริ่มเพิ่มขึ้น
ธรรมดา กินเกรียน
นะฮะ
ไหน
ใครวะเฮ้ยเฮ้ยลุมลุมลุมนี่โดนไปหนึ่งทีป่าพีโดนป่าพีโดนป่าพีโดนลุมเรียบร้อยเหลือหนึ่งคน
รู้สึกว่าตอนนี้ มนุษย์ฮีโร่นั้น อ้าวเป็นลมแดดเป็นหนึ่งอ้าวโหลด
อ้าว อ้าว หนึ่งคนนี่คือยังไม่ได้เล่นใช่ไหม
นี่คุณทันชวนผมมาเล่น
ฮะอะไรนะ
บอกคุณทัน Where are you
ไม่เสียงนี่กด L ยังไม่มันเบาจัง
ได้ยินบ่ได้ยินบ่
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว ต้องอยู่ใกล้ๆได้ไหมเนี่ย
เอ้า หล่น
เอ๋ย
เอาแล้วครับผมรู้สึกว่า หน้าแดง <laughs> หน้าแดงขึ้นเลยโอ้โหผมรีบวิ่งทะลุเลยรีบไปไหนกันนะเพื่อน
ที่ผม
เพื่อนเราอยู่ด้วยเพื่อน
เฮ้ยอย่ามา
มาอยู่กับเราเถอะใครเป็นฟาโรห์วะ เอาเว้ยช่วยกันเว้ยเอาแล้วมาเร็วคนเดียวกันเนี่ย ใครยิงยิงกับแบ็คแบ็คเล่นอย่างนี้ฮะ <laughs> แม็กจ๋า
ท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาในสมพีเฮ้ย
อยู่คนหลายคนเลยเพื่อนกันทั้งนั้นเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ ชิบหายลูก ชิบหายตายเลย
ตายแน่แน่ ใครจุดเขียวๆเหลือใครบ้างวะเนี่ยจุดเขียวๆเต็มเลย
มีอะไรวะเนี่ย ตอนนี้มีอะไรครับเนี่ย
กาเนกงกาเนกิ
ข้างบนนะครับข้างบนทองดีหนึ่งคนนะครับ
มีดหมู บอมหมูเหรอบอมหมูเหรอบอมหมู
ข้างบนทองดีหนึ่งคนนะครับฟาโรห์ครับ มันตกไม่ถึง
แป๊บนึงแป๊บนึง ตบตัวนี้อยู่
ฟาโรห์อ้าวคาเนกิ
เดี๋ยวเอาหมด
คาเนกิ
ไหนไหนไหนโอ้ยยิงใหญ่เลยทองดี
เหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่ง
ทองดีเหรอ
เฮ้ยนี่มันแมว
ตอนนี้เราจะย่องเบาเขาหลังเขานะตอนนี้
ทองดีเหรอทองดีเหรอ เอาเด็ยิงกูเด็ยิงกูเด็ ยิง
อุ้ยนิวเคลียร์
นี่ตบไปโดน
0800
เอาดิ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 
นี่ <laughs> ยอง
เป็นไงโดนแมวย่องเบา
ย่องอีกคนนึง
อะไรนะ
เอาสามคนหรือสามคนในนี้วะทำอะไรกันเนี่ย
คนนึงอยู่ช่อง คนนึงอยู่ช่องแคบมันละกา
ทำอะไรกันเนี่ยสามคน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยถอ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 ย
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คาเนกิ คิดิเตยคาเนกิเข้ามาแล้ว
เอาเอ้ยเป็นฮีโร่ได้คนเดียวเอาแล้วโดนลุม
นี่ นี
ฮีโร่โดนลุม
่
อยู่รวมไปข้อนะฮีโร่โดนลุมก็แพ้
มีโอกาส1 ใน 10ที่จะรอดแมตช์นี้
กูจะไม่เอาบอหมูมาแล้วกูหนีไม่ทัน
ผมไม่มีปืนอะไรได้เลยนะ ไปเถอะ
ต้องอยู่รวมกันแล้วล่ะกูว่า
เฮ้ยมีด
อยู่รวมกันกูว่าตายชิบหายเลย
ต้องอยู่รวมกันแล้วล่ะ เอาแล
เอางี้ดีกว่าเอาแบบนี้ดีกว่า
้ว รู้สึกว่าเขินอีกแล้วอ่ะ เอ๊ะ
ชิบหายกูโดนอีกแล้ว
กูเขิน
ปืนอะไรไม่รู้เนี่ย
เป็นไงอยู่ใกล้กูเอ๊ะทำไรทำไรนี่
นี่ ผมรู้ไปนะว่า ข้างในนี้จะมีโอกาสที่แบบรอดยาก
ตบเท้าเลย ถอยดิไม่มีใคร
ข้างในนี้เอ้า เอา
ไม่มีใครถอยดิ
เอา เอาอย่าบัง
ถอย ใครบางวะ
ออกไป
หลังมาแล้ว
ออกก่อน มาแล้วอยู่นี่
ไอ้ทองดีมึงถอยกูดิ
คาเนกิโอ้ยแหลก
มึงบังกูทำไมเนี่ย มึงบังกูทำไมมึงเสียเวลารู้ไหม
คาเนกิ คิดว่าคุณมีโอกาสรอดไหม
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่ทัน
ไม่มีไม่มีแน่นอนไม่มีไม่มีแน่นอนไม่มีแน่นอน
ทำไมคุณทันเก่งอ้าว
เหลืออีกสามเอาใครก่อนดีวะ
มีโอกาสรอดน้อยนะฮะ ถ้าใครเขาเล่นปืนไอ้เขาเล่นนิวเคลียร์บอกปืน
โอ้ยเนี่ยสองคนเอาเรียบร้อย เอาดิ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 โดนมนุษย์ฮีโร่เหรออุ้ยเจ็บเจ็บแป๊บนึงเต้นก่อน
เฮ้ย มนุษย์ฮีโร่ หนึ่งคนตรงนี้ สมมุติมีมนุษย์ฮีโร่ตัวนู้นก่อนตัวนู้นก่อน
มนุษย์ฮีโร่โดนลุมเอาเรียบร้อย
มนุษย์ฮีโร่
เว้ยแม็กเว้ยแม็ก
มนุษย์ฮีโร่ นี่
หมอมีฮีโร่นี่เต้นชิลเลย
นี่มนุษย์ฮีโร่ นี่ นี่ เหลือ 700 เหลือ 700เหลือ 700เหลือ700เหลือ700เหลือ 700
เอาเนื้อฮีโร่ตายหนึ่งแล้ว นี่ดู ฟาโรฮีโร่
ปิงขึ้น
ดูมามี่ฮีโร่อย่างชิว
มี skill
โอ้ยแป๊บนึงนะครับ
ปิงขึ้นก่อนเมื่อกี้
รู้สึกว่าเสียงเกมนี่จะดังมาก ปรับหน่อย
ตังนี้อ่ะเดี๋ยวปรับก่อน
รู้สึกว่าตอนนี้
เหลือ 10%แล้วเนี่ย
หนึ่งนะฮะ
8แล้ว
ห้องนี้ก็ห้ามเล่นมิดหมูนะฮะ
โอเค ตรงนี้โนมิหมูนะไอ้ขี้โกงมีประเด็น
มีประเด็นด้วย
มีประเด็นด้วย
ใครเป็นวะ
ไข่เป็นโอ้โหแม็ก
อ้าวแม็กเอาเอกเป็น
เอาละเป็น
ไปแล้วไป ดิไปดิหนีหนีหนี
ไหนวะ
ใครเป็นมามี่โลอะ
นี่ไงนี่ไงแม็กแม็กจ๋าแม็กเรารู้เรื่องกันมานานแม็กแม็ก
แม็กเป็นฟาโลกูรู้แล้ว
แม็กไปเอาคนอื่นเถอะ เอาว่ะวิ่งแล้วฮะจังหวะนี้รออะไรแล้วฮะ
เราจะไม่อยู่อ่ะ
หาที่แอบก่อน มีมันจะมีที่แอบด้วยเหรอวะ ไม่รู้หาก่อน
ไม่
อย่าให้มอมี่เราเห็นก็พอ จะไปยิงมันทำไมเล่ามันก็รู้ดิ
กูคิดว่ามันจะไม่เห็นนะ สัตว์แม่งแฮกแมป
ไม่มันเห็นเป็นสัญลักษณ์แดงๆเขียวๆมาเลยเขียวอ๋อย
ขายแค่เปิดตัวเคมากเลยแล้ว
มอมมี่ตัวอื่นจะไม่เห็นเราเว้ยไม่เห็นหรอกมอมมี่มันไม่ฉลาด
จ้ะ
ใช่มอมมี่มัน ฝ้ายเห็นปะมอมมี่มันฝ้ายเห็นปะ มอมมี่มันฝ้าย เห็นปะแต่ตัวนี้ไม่
ไอ้ที่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
ฝ้ายตัวนี้มันเห็น
ข้ามาแล้ว
ตอนนี้ไม่ควายแล้ว
แล้ว
วันนี้ข้ามาแล้ว
ตัวนี้ไม่ฝ้ายตัวนี้ไม่ฝ้าย
เฮ้ยนู้นตัวนู้นก่อนตัวนู้นก่อนทีละตัว
แม็กแม็ก
ทำไมต้องมาได้กูด้วยแม็กจ๋าแม็กเพื่อนกัน
เลยสังคม
โชคดี
มา
เลยสังคม
เพื่อน
นาน
เหรอ
ไม่เอาอย่ามายุ่งกับเราเลย อย่ามายุ่งกับเราเลยอย่าเข้ามาโอ้โหมาเต็มเลยติด
เป็นกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ดูที่มันเดินปล่อยเท้าอยู่กับที่วะเนี่ย ไม่ได้เดินหรอกอ้าวติดมุม
โอ้ยติด
ติดมุม
เองเลย
ติดมุม
ติดมุมนี่ตายเลย
ป่าพีแน่ตอนนี้
เหลือป่าพี่คันในกล้วยหัวขี่นะครับ
ครับต
โดนเอาเหรอเอ้ยเอา
อนนี้ก็เวลา สี่ทุ่ม
เอาเหรอ
40 กว่านาทีนะ
เอาเหรอเอาเหรอนี่จิ้มหัวแตก
นี่ครับ คาเนกิ ตายโหงเรียบร้อยป่าพีคนเดียวนะเดี๋ยวเราต้องเอามนุษย์ฮีโร่ไปตรงนู้นนะ
นี่กี่โดนจิ้มหัวแตกเลยนะฮะเอาเรียบร้อยมนุษย์ฮีโร่
อ้าวไม่ธรรมดาจริงนะ
ทำไมมนุษย์ฮีโร่นี่เปราะบางจังเลย
ใครมี 50 ให้กูยืม50ถูดิ
คนแรกอยู่คนแรก
50 ตัว
ทันมันไม่เปิดโอกาสให้กูได้เล่นเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่เปิดโอกาสหรอกผมที่ถือ
เปิดโอกาสเลย
AK ยังไม่ได้
เออไอเคยังไม่ได้ยิงเลย
ใครจะมีโอกาสวะกูอยากจะรู้ ใครจะมีโอกาสบ้างวะ คนนี่คนน้อยแล้วนะ
มึงมีสัตว์ผสมพันธุ์ด้วยว่ะ
ใครเป็นนะครับใครหน้าจอแดงนี่กูรู้แล้วแม็กอีกแล้วเหรอแม็ก
เอาอีกแล้วครับ มันมาแล้วอะ
กูได้ยิงแล้วกูได้ยิงแล้ว
เราจะไม่ช่วยเพื่อนนะเราจะวิ่ง
ทำไมวิ่งอ่ะ
ฉันจะวิ่งหนี
ถึงช่วยไปเราก็ไม่รอดด้วย
บางทีเราก็มีโอกาสที่จะรอดนะบางทีเราช่วย
แล้วเมื่อไหร่มันจะตายอ่ะ
มันก็รอก็ต้องรอแค่สองคนนั่นแหละ
เพื่อน
รอคนเยอะกว่านี้ไม่มากแล้ว
เพื่อนเป็นเรื่องปกติ
ก็เหลือเพื่อนเป็นเรื่องปกตินะเพื่อนไม่ช่วยเหลือเรามันเป็นมันก็เป็นเรื่องปกติ
พอเราเพื่อนไม่มีตังค์ก็ยืมเพื่อนพอเราเพื่อนมีตังค์ก็ยืมเรา
เฮ้ยแม็กไม่เอาดิแม็กแม็กก็ไม่รู้ได้ว่าเราเป็นคนตัวนี้
จับไม่เอาไม่เอา
แม็ก ไม่เอาปืนพกกูไกลนะ เอาแล้ว
ทันอย่าล่อมาทางกูทัน
ฟังตัวฟรี ฟังตัวฟรีฟังตัวฟรีเรียบร้อย
มึงแม็กมาหากู
แม็กมากูไม่ได้ถามเลยมีอยากอยู่ด้วย แม็กเราจะพันธมิตรกันก่อนใช่ไหมแม็กแล้วเรา เป็นฮีโร่ด้วยกันแล้วเราค่อยเจอกัน แบบเนี้ย
หวยเจบีสวัสดีครับไอ้ยังไม่ไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับมาเด้มาเด้ อย่าแม้ข้าจะเล่นไม่ค่อยเป็นข้าก็สู้นะเฟ้ย
ใช่อ่ะ
โหมันมอมมี่มาเยอะขนาดนี้ตั้งเต็นท์เลยวะเนี่ยตั้งเต็นท์แล้วนัดคืนนัดคืนค้างคืนเลยปะค้างคืนเลยปะ ตัวจะเกิดไม่มีนะ
แล้วนะฮะ
อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะโดนหลบด้วยโดนหลบอ๋อเอาเหรอเอ้ยโอ้โดนทีเดียวตาย
เราอยู่ ให้ก่อน
ทำไมทีเดียวมันตายเลยนะครับ เอาเว้ยกูให้มึงหมดเลยทุกคน กูให้มึงหมดเลยเนี่ยเอาเลยเฮ้ยมันกอดท้องแล้วมันกอดท้องแล้วเห็นเปล่า ทำลายกระจกเฉย
เดี๋ยวผมอะ
เรียบร้อยเอกตาย มีอย่างเดียวด้วย เอ้ยฉลาดโอ้ยโดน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 ปะพี่เรียบร้อย เมื่อกี้เห็นกำลังชมใช่ว่าฉลาดเลยแต่ว่ามีฮีโร่ฉลาดกว่า แห้งเลย
มันพูดอะไรของมันนะเกี้ยงจ่องจ้วง
ทันเป็นไรทัน
เป็นคน ถามแรกแปลกก็ไม่รู้ทันเป็นไรเป็นคนสิครับ
คำว่าคืออะไร
ยิงทำมะเขืออะไร
ใครหน้าแดงวะ
มากินคำว่าคืออะไร
ใครหน้าแดง
นาย
เออนายยิง
บอก
กันทำมะเขืออะไร
ใครหน้าแดง
แล้วทำไมคาเนกิไม่บอกเขาทำไมโอ้ตายเขาหน้าแดง
เอ้ย โอ้ โหยิงอย่างนี้
นี่คนเขาก็รู้หมดเลยว่าเราเป็นผี
ยิงอย่างนี้ขอขึ้นหน่อยเถอะ เอ้ยแม็กแม็กไม่เอาแม็กแม็กหลังก็มีแม็กไปด้วยแม็กไอ้แม็ก
เฮ้ย เกือบ
กูไปแล้วแม็กมึงไม่เอาเหรอมึงกบฏกูเหรอเอ้ยโอ้หมอมี่โล ตกใจหมดเลย
เฮ้ยมันเหลือคนเดียวเว้ยมันเหลือคนเดียวมีวิธีฆ่าอยู่
เอาดิเอาดิ เอาดิมามีฮีโร่เอาดิ
มันมีวิธีฆ่าอยู่เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติ
โอ้โหมามีฮีโร่อะไรวะ เออเออมันเอามันลงมาเร็วลงมานี่เร็ว
มันเป็นเรื่องปกติ โดด
เอามันอยู่
ลงมานี่เร็ว
เหยียบหัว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 ตบ
ข้างบน
เหยียบหัวตบดิตบดิ
มันตบมันตบมันเหยียบหัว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 
เอามันได้เอามันได้อย่ามันเป็นฮีโร่
เหยียบหัว
เอามันเอามัน
อย่ายิงกูดิ
เอามันไม่ยิงมันก็โดนดิ เอามันเอาไม่ได้ดิสักทีสักทีเหอะสักทีเหอะ
เอา ทำไมกูแหลกวะ
ฮัลโหลโอ้ยข้างในเยอะ ข้างในเยอะข้างในเยอะฮัลโหล
สักทีเหอะ
ไปกูแหลกอย่างนี้เนี่ย
เอาแล้วต้องเรียบร้อย
ไปไกลดีวะไอ้
ไอ้ข้างในข้างในข้างในมามีโล่เคลียร์
นี่ซุ่มซุ่มเงียบ
ในไหนวะในนี่เหรอ
ซุ่มเงียบ
โอ้โหเยอะ
เฮ้ยข้างในสนใจลอตเตอรี่เปล่า
โอ้โห800นัดมาเลยทีเดียว
ข้างใน ข้างในสนใจลอตเตอรี่เปล่าเฮ้ยหันมาข้างๆก่อนดิ
ไม่ถอยเหรอครับ
หันมาข้างๆก่อนสนใจลอตเตอรี่เปล่า
800 นัดก็มาว่ะ
สนใจก็ สั่งซื้อได้
800 นัดเหรอ
ลอตเตอรี่ 20 บาทถูกกินทุกงวด
กูอยากให้กูเข้าไฟไหมเนี่ย
ลอตเตอรี่20
เขาไปดีนะไม่ใครห้ามแล้ว
อุ้ยอุ้ยไม่ธรรมดา
ไอ้สัตว์เกาะหมด
ไม่ธรรมดาเข้าไปเลยเพื่อน
ก็หมด นี่
เฮ้ยปอบบี้ปอบบี้ปอบบี้อือเอาเดี๋ยวคนเดียวคนเดียว
เรียบร้อย เอาแล้วเหลื
เดี๋ยวฟังน้อยเดี๋ยวฟังเดี๋ยวบัง
อดูดีโร่คนเดียวครับ
เดี๋ยวฤดูโลเดียว
คิดว่ารอดเหรอ
เกี่ยวรอดเหรอ
ไม่สะท้อนใครนี่
หมายจะท้องไก่นี่
จะเป็น
ยืนฟรี
ไม่อยู่นะ
ผมไม่รู้นะว่าเขายืนฟรีผมไม่รู้ผมไม่รู้ ผมไม่ทำแรงนะผมไม่รู้
ทำไมมัมมี่มันโหดอย่างนี้เนี่ย
โอ้ตรงประเด็นกันไปนะ นี่ผมมีพกกลนะนะทางด้านของแท็กติกก๊อกนะฮะ
จะโหดเกินไปแล้ว
ผมมีโคตรโหดเลยครับบอกเลย
ในการ เป็นปืนที่โหดมาก
ก็มีแม่งป่าเถื่อนจัน
แล้วระเบิดที่ผมไม่มี อยากจะบอกใคร
ไอ้หน้าแดงอ่ะ
แล้ว
นี่อะรู้อย่างใครหน้าแดง
ดูแล้ว
แอบตรงนี้รู้เลย
เฮ้ยไม่ดีมากไม่ดีมาก
ไปฆ่ามัน
อ้าวชิบหายแล้วมึงเอามอมมี่มาแล้วค่ะเอ้ากระจกหายหมดเลยใครยิงวะ
ฆ่าเลย ข้าจะ ตับเจ้า
อย่าเข้ามาวะอย่าแม็ก แม็กเอ๋ยแม็กเจ้าเจ้าแม็กอย่าหลอกข้าโอ้โหโอ้โหเจ้าแม็กไม่ว่าป่าผีก็มา
ฆ่าได้ฆ่าเจ้าฆ่าได้แต่ฆ่าเขาได้ พูดอะไรกูเนี่ย
อะไรเยอะ
ช่วยด้วย นี่ เฮ้ย
มาอะไรกันเยอะแยะก็ไม่รู้นะครับ
นี่ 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 นี่เอา
เอานี่ใครวะ
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน
เอ้ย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 เลยเอ้ยเอาเหรอเอาเอ้ย
บังอย่าบัง บัง ทองดีทองดีอย่าบัง
โดนแล้ว
ทองดีอย่าบัง ทองดีอย่าบัง ทองดี ทองดีอย่าบังทองดีหลบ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 
เอาเว้ยทองดีบังเว้ย
หลบก่อนเดี๋ยวค่อยเต้น หลบก่อน
<laughs> ทองดีเล่นบังเหรอเรียบร้อยทองดีแห้ง
ก่อนก่อน นี่
โอ้ยสองตัว
นี่แหละ
<laughs> สองคนมามิดูสองคน
โอ้ชีดชีด ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวตายมา
เอาไว้เอาไว้
นี่ไพ่ล่ะไพ่เอื้อ
เอื้อ กระเด็น
จีจีเลยอย่างงี้ คาเนกิ
คาเนเก
ไม่ค้างไม่ค้าง
มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ไปฐานประจำการอยู่เรา
ผมไม่รู้
เข้าแล้ว
ใครเป็นที่วง
ผมไม่เกี่ยว
ตอนนี้
แตก
ผมไม่ได้ทำอะไรผิด
เข้ามั่งแล้ว
ใครเป็นที่วงแตกปืนไรเนี่ย
ไหนใครหน้าแดง
ปืนไรผมอ่ะ ไม่เป็นไร
มาเรา
thank you
มาแปดเรามาคนละ800มา เฮ้ยหน้าแดงวะเนี่ย
เรามาคนละ 800อ่ะ
มึงหน้าแดงวะเนี่ย
เฮ้ยไฟแดง
หน้า
หน้าแดงด้วย
ไฟแดง
แดง
ไม่อยากจะพูด <laughs> กูเป็นอีกแล้ว
นั่นแย่
มันจะเป็นบ่อยอะไร
เฮ้ยมึง 800กู 820เว้ย
เป็นอีกแล้วโอ้ย อย่าอย่า
อย่าเข้ามาไม่เอาอย่าเข้ามาออกไป
อย่า
ออกไป
ปล่อยกูไปกูจะขายกับข้าวกิน
ออกไป โอ้ยปืนไหม ช่วยอีกแรง <laughs> ช่วยอีกแรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วโอ้ยเยอะทำไมเนี่ย
คือจำเลยนั่นคือจำเลยสังคมก็ได้
เข้ามาเยอะอย่างนี้ว่าไม่รอดแน่นอนครับ
อย่านะมี1,000กับอีก600นัดนะ
เฮ้ยตัวแรงข้างๆวะน่ะมึงอย่าโดดไปให้มันควรดิโอ้โหพวกมึงนี่ ต้องยิงเว้ยต้องยิงเลยต้องยิงเลยไม่ใช่โดดไปให้มันควร
เออว่าไม่ดี โอ้ตายแล้วนะ เอาไปทานแล้ว
ตึบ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 
อะไรครับผมล่ะคร
นั
บ
ี่
เอาเว้ย
โอ้ 800
เติมเลือดแป๊บ
ไอ้ สวัสดี
หวาดอะไรหวาดไม่ดีหวาดไม่ดีไม่เอาหวาดไม่ดีออกไป
ไอ้เหี้ยนะ ไอ้ทาน
ออกไปกันให้หมดใครอยู่ตรงนี้ออกไป เอาให้หัวแตกเอาให้หัวแตกหัวแตก
เราได้มีผู้เสียสละไปแล้ว1 คน
ออกไปออกไป
ไอ้ไม่ออกไม่ออกอ่ะ
ออกไป จอกไม่ออก
น้องรังแกกูด้วย
จอกไม่ออก ไม่ออกใช่
ลูกน้องฟาโรห์ทั้ง
วะ
ไหมไม่ออกใช่ไหม
หลายฆ่าพวก
ต่อยกูดิจะมาบังกูทำไม
ที่อยู่ข้างในให้หมดทุกคน
ไม่ออกใช่ไหมไม่ออกไม่เหรอเรียบร้อยไม่ออก
ป่าโหลแม่งแกล้งกันเองไอ้จัดเอ้ย
ปาเราแกล้งกันเอง ได้ข่าวว่ามอมมี่เอามาป่าบิ๊กทำไรป่าบิ๊กใจเย็น
กูนี่ร้องไห้
ไปวิ่ง
เดินไปดิ
กระสุนหมดแล้ว
เข้าไปวิ่งเข้าไปวิ่ง
เดินไปดิ
ค่ะ
เข้าไปวิ่งเข้าไป
โอ้หัวแตก
ไปดิ ไป
แต่ยิงค่อยยิงแรงๆ
เฮ้ยกระสุนกูจะหมดแล้วว่ะ
กระสุนกู
เฮ้ย
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว ยิงปืนพกเทียนัทเร็วปืนพกเทียนัท
ไปไปเข้าไป
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันปืนพกเทียนัทเร็ว
800 อะไรตั้งหนาเลย
ร่วมมือร่วมใจกันเราเป็นคนสามัคคี
ไปข้างใน อย่าให้ข้ารอด
เดี๋ยวมอมมี่ฮีโร่ทำ
ด้วยกัน
อย่าให้ข้าเข้าไปได้
อะไรวะ
มีโลยามีโลยา
อย่าให้ข้าเข้าไปได้พวกเจ้าตายพวกเจ้าตาย
อย่าเข้ามาเลย
เฮ้ยพวกคุณตายนะผมเข้าไปได้นะมีคนด้านหลังตึมเลยเนี่ย
ไม่เชื่อ
ตัวตัวตัว
ด้านหลังไม่ว่ากระสุนนี่เต็มนะบอกไว้ก่อน
ด้านหลังตึมเลยเนี่ย นี่
ขอสัก40 วิได้ไหมเฮ้ยยิงเทนัสช่วย
นี่
ไม่เปิดก่อไม่เปิด
ยิงเทนัสดิ
ยังไงก็ตาย
ก่อ
เฮ้ยผมตายแล้ว
เรียบร้อยมีโลตาย
ไม่เปิด
ผมฮีโร่
กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดทุกอย่างแล้ว
ก่อ
เข้าไปเข้าไป
เฮ้ยเอ้ยส่งไปเอ้ยยิงดิยิงยิงยิง
พลทหาร
เข้าไป
เรียบร้อยเป็นที่โลแป๊บ
เอาดิเอามันเอามัน
เข้าไป
ฟันหัวฟันหัว โอ้
อ่า
ย
อนาถ
ฟันไม่โดนเลยมันนั่งกันหมดเลย เพิ่งรู้ว่ามอมมี่นี่หัวหดทุกคน
ไม่ตายอนาถที่หมายเลย
บอกกูจะฟั
กว่าจะแท็กทีมก็ดีนะ
นหัวนี่มอมมี่นี่หัวหดทุกตัวเลย
เขาอยู่สถานที่มั่งแบบนี้ไอ้อยู่สถานที่มั่นเราก็เสียเปรียบเรา
เขาเรียกว่าสามัคคีเว้ย
สามคีคือพังป่าบิ๊กเข้าไปเร็วป่าบิ๊ก
แบบบู๊ดีกว่า ไปใครจะบู๊ก็บู๊
ป่าบิ๊กเข้าไป
ทำนึงดิ
เราต้องอยู่ตัวคนเดียวไว้เราจะรอด
มีสักตัวไหมเนี่ยข้างใน มีไหมนี่สองตัวเลยโอ้สักตัวไม่ใช่แล้วมันสองตัวเลย เป็นการไม่ซุ่มไม่เสียงเป็นการแบบเนียนๆเป็นการหัดมีเสียงมันก็ได้นะ ไม่มีใครว่าหรอกเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยโนมิดหมูเฮ้ยห้องโนมิดหมูครับ ห้องโนมิดหมูครับ ห้องโนมิดหมูครับทำไมเล่นล่ะครับ ทำไมถึงเล่นมิดหมูล่ะครับ
ไอ้ห้องน้องไม่หนู ห้องน้องไม่หนูจองทาง
<laughs> ห้องโนมิดหนู พูดขำดีพี่
กู เพี้ยนแล้วตอนนั้นพูดจริง
เดี๋ยวเขาเล่นเดี๋ยวเขาเล่น บอกห้องโนมิดหมูยังจะเล่นอีกเอาดู อ๋อไม่เป็นฮีโร่เอาเล่นมีหมูเอาเกียน
ใครเล่นมีดใครเล่นมีดหมูเหรอ
นั่นไงที่โหลเลย
ห้องโนนะจ๊ะโปรดเข้าใจด้วย
โอ้ยโอ้ยโดนไปหนึ่งทีเรียบร้อย
เรียบร้อยไปหนึ่งเลยคนหนึ่งเหรอวะ
มันมีดหมูอ่ะ
คนหนึ่งเหรอวะ
มันไม่เป็นฮีโร่มันเป็นมีดหมู
คนหนึ่งปาลูกบอลอยู่คนหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โหฟันไม่โดนอ๋อโดนเรียบร้อยเล่นเป็นหมูเหรอ
นี่ไง
ห้องโนครับโนไม่หมูครับเปลี่ยนด่วนนะครับ
จะลุมกันเยอะไปไหนอีกตัวก็ม
เฮ้ยอย่าเล่นมีดหมูดิคุ
ี
ณอย่าเล่นมีดหมูดิ
ไม่ได้ลุมครับเขาเรียกว่าสามัคคี
คุณอย่าเล่นมีดหมูดิ คุณนี่ทำนี่
สามัคคี
นั่นไงมาแล้วฮะ
ทิ้งมา
มันมีสามัคคีก็มี
เฮ้ยคุณอย่าเล่นมีดหมูห้องโนเข้าใจเปล่า
สามัคคีโอ้โห ความสามัคคีแล้วนี่แบบ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
อึ้งเลยฮะ
อานนท์
นี่อ่ะอึ้งเลย
โอ
ป่าบิ๊กกระท้องเหม็นเป็นเอ้ยทองดีครับโทษที
ย อย่า
ป่าพี่ก็เป็น กันทุกป่า <laughs> อยู่ข้างในกันด้วยอัดกันไปเลยสามตัว
นิวเคลียร์ใครมาฮะ
นิวเคลียร์ผมเองฮะทำไมฮะ
เปล่าค่ะ
ข้องใจอะไรฮะ
เฮ้ย
ไม่อยากตบคนปลาฮะ
ทำอะไรให้มึงเนี่ยฮะ ทำอะไรให้มึงเนี่ยมายุ่งอะไรกับกูเนี่ย
เออมายุ่งอะไรมายุ่งอะไร
ผมยุ่งอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
เออยุ่งไรยุ่งไร
นะ
ใครอยู่ข้างในวะ
ใจเย็นๆลอตเตอรี่
กูรู้เลย
จะเพิ่งวุ่นวายเพิ่งวุ่นวาย
ลงมาบ้าง
ผมเมื่อกี้ลืมเก็บให้ว่ะมี800อันหนึ่ง
ลอตเตอรี่ โอ้โหลอตเตอรี่
อย่าเข้ามาทองดีเอ๋ย
ลอตเตอรี่ บอกตรง
ไม่ต้อง
นี่แน
ลอตเตอรี่
ออก
่
เฮ้ยมัมมี่ฮีโร่โอ้ยหัวขาดคนแรก
ไปเดินไปดิ มันมีโลมาแล้ว หัวขาด
มันเป็นมัมมี่ฮีโร่ เร็ว เหลือ1,800ถ้วน
อ้าวเหลือแม็ก
8ถ้วน
เหลือแม็กกับใครเอ่ย ไม่เห็นดิไม่เห็นดิโดนโดนอุ้ยโดน
อุ้ย เละไหมเนี่ย นี่ <laughs> ทำไมคลิปนี้มันเงียบไปจากวันนี้ไม่มีใครพูดเลย
นั่นดิ
2-1 2-1
เหลือมัมมี่คนเดียวฮะตอนนี้ นะตอนนี้นะ
เรามีฮีโร่ครับมนุษย์ฮีโร่นะฮะจังหวะนี้
น้องแม่ก็พูดได้ตอนนี้
สถานการณ์มันตึงเครียดจริง
ปางน้อยเมื่อกี้นะฮะมีประเด็นนิดหน่อยนะคนบางคนต่อให้ชอบมากแค่ไหนทักก็จะไม่ทักไปอีกอะไรอย่างนั้นนะฮะ โอ้
จบไวมาก
อะไรครับเนี่ย งั้นคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะฝันดีทุกท่านนะพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน
ไว้เจอกันนะบาย
บ๊ายบาย คุณทา